เคยถามตัวเองว่าทำไมถึงไม่ทำแบบที่คนอื่นทำ
เกิดเหตุดินโคลนถล่มที่บ้านห้วยโผ อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ชาวบ้านส่วนใหญ่เรียกร้องความช่วยเหลือในการอพยพ ทางการจึงเร่งมือเสาะหาที่อยู่ใหม่ให้อย่างเร็วที่สุด ในขณะที่ยังมีชาวบ้านบางส่วนยังคงเป็นห่วงบ้านและทรัพย์สิน
ทางที่มันง่ายกว่า สบายกว่า แต่เรากลับเลือกทำในสิ่งที่เชื่อ แต่โลกความจริงมันก็ไม่ง่ายเสมอไป
บ่ยุ่งบ่ย่ายอย่างทั้งนั้นนะครับ ผมเป็นคนตีนี่ เกิดตีนี่ ครอบครัวผมก็อยู่นี่หมด ผมปกป้องเองได้
อุปสรรคที่เจออาจทำให้เราท้อจนอยากหันหลังกลับ
ดินโคลนถล่มที่ส่วนใหญ่เรียกร้องความช่วยเหลือ
แต่นั่นไม่ใช่คนที่เราอยากจะเป็น เราไม่ได้ถูกสอนให้กลัวที่จะหยุดก้าวเดิน เราถูกสอนให้ไม่กลัวที่จะล้มเหลว เราถูกสอนให้เผชิญหน้ากับความจริง ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบหรือแข่งกับใคร ตราบใดที่เรายังเชื่อกับสิ่งที่ทำ มันจะถูกส่งต่อถึงคนอื่นด้วยตัวของมันเอง